ลูกไม่ร่วง คือพี่ติ๋มสังเกตได้ว่าลูกไม่ลูกไม่ร่วง
ค่ะ
อืม คือณตอนนี้ใบมันกลางแล้วมันยังไม่ร่วงเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ต้องกล้าตัดสินใจเอ่อเราทำสวนเราต้องกล้าตัดสินใจ
อืม
ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจก็ช่วยไม่ได้
หมายถึงว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนเนาะ
อืม ใช่อ่า
สวัสดีค่ะ ช่วงรองลุยสวนกับผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตรของบริษัท World Class Innovation ค่ะ วันนี้ดิฉันมากับอาจารย์สหภาพกาญจนะหิรันพลแล้วก็ที่ปรึกษาด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนุชนาถนวลฝ้ายค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมสวนอะไรอย่างไร เดี๋ยวไปพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ พี่ติ๋มแนะนำตัวค่ะ
อรพินบุญรอดค่ะ ตำบลยายล้า อำเภอท่าใหม่
อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเนาะค่ะ
จังหวัดจันทบุรีค่ะ
พี่ติ๋มที่นี่เป็นสวนทุเรียนอะไรบ้างคะ
หมอนทองอย่างเดียวค่ะ
หมอนทองอย่างเดียว แล้วก็ที่สวนเนี่ยเห็นมันต้นใหญ่มากเลยค่ะ อายุมันเท่าไหร่คะเนี่ยพี่ติ๋ม
ก็ประมาณร้อยหนึ่ง ประมาณร้อยเกือบเกือบร้อยอ่ะไม่ได้อ่าไม่ได้ร้อยก็เกือบเกือบร้อยแล้วค่ะ
อายุเกือบร้อยปี
ทุเรียนร้อยปี
ใช่ค่ะค่ะ
พี่ติ๋มบอกว่าตั้งแต่พี่ติ๋มเกิดก็คือเจอแล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อเคยเห็นทุเรียนแล้วนะคะ แล้วก็พี่ติ๋มก็เปิดใจใช้คู่หูมากี่ปีแล้วคะ
ใช้หญิงเกษตรก่อน
ค่ะ
ค่ะ
หญิงเกษตร
เริ่มจากหญิงเกษตรแล้วก็มาใช้คู่หู
ค่ะ
เริ่มหญิงเกษตรเมื่อปลายปีที่แล้ว จะให้ลูกมันสวยๆค่ะ
ค่ะ
พอเก็บลูกเสร็จเมื่อปีหกสี่ก็มาขึ้นหกห้าก็ใช้
ใช้หลังจากเก็บลูกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็ใช้มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
หมายถึงตั้งแต่เก็บลูกปีหกสี่แล้วพี่ติ๋มก็ใช้หญิงเกษตรมาใช่ไหมคะต้นนะคะพี่ติ๋มเมื่อก่อนเนี่ยก่อนที่จะใช้ทั้งหญิงเกษตรเลยอะทั้งคู่หูด้วยมันเป็นยังไงบ้างคะต้น
ใช่ค่ะ มันก็ไม่เลวร้ายนะแต่คือใช้หญิงเกษตรเนี่ย
ค่ะ
ดินมันจะนุ่ม
สมัยก่อนเนี่ยพี่ติ๋มก็แสดงว่าก่อนที่จะใช้คู่หูกับหญิงเกษตรเนี่ยพี่ติ๋มก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตามท้องตลาดนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าหลายตัวไหมคะพี่ติ๋ม
ตามร้านหลายตัวค่ะ สามสี่ตัว
พอมาใช้หญิงเกษตรแล้ว
ตอนนี้ก็ใช้หญิงเกษตรแล้วก็ใช้คู่หูก็สองตัวค่ะ
ค่ะ ด้วยความที่อายุเขาก็ทุเรียนเขาเยอะด้วยใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแบบว่าอาจจะแบบมีเจอพวกโรคบ้างแต่คือตอนนี้คือเขาแห้งหมดเลย
ใช่ อ่าอายุเยอะ อ่า ค่ะมันก็มีมีส่วนมันดีขึ้นอ่ะ
อ่า ค่ะใบใหญ่ขึ้น
ใบใหญ่ขึ้นรัดง่ายขึ้น
ค่ะ
อ่า
อันนี้แมมถามเกี่ยวกับลูกบ้างละผลผลิตดีกว่าพี่ติ๋มว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์คู่หูและก็หญิงเกษตรเนี่ยเมื่อปีก่อนอะปีหกสี่ปีหกสามไปนู่นนะคะมันผลผลิตมันเป็นยังไงบ้างคะพี่ติ๋ม
ไม่ดีไม่ดีเหมือนปีนี้นะ เพราะว่าปีนี้ขนาดฝนตกเรื่อยๆใบก็รัด
ค่ะ
แต่ ลูกไม่ร่วง คือพี่ติ๋มสังเกตได้ว่าลูกไม่ลูกไม่ร่วง
ค่ะ
อืม คือณตอนเนี้ยใบมันกลางแล้วมันยังไม่ร่วงเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แสดงว่าปัญหาที่เกษตรกรพบเจอกันก็คือเรื่องของรัดอ่อนเนาะพี่ติ๋มแต่ของพี่ติ๋มนี่คือหมดกังวลหมดปัญหาหมดห่วงเลย
ใช่ค่ะ คือตอบได้เลย
ไม่ร่วง
ปีนี้อ่าไม่ร่วง
อ่า
ต้องกล้าตัดสินใจเอ่อเราทำสวนเราต้องกล้าตัดสินใจ
อืม
ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจก็ช่วยไม่ได้
หมายถึงว่าเราต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าเราทำสวนมาเนี่ยเราทำมาชั่วอายุคนนะพี่ติ๋ม
อืม ใช่อ่าใช่ อืม
แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องหาตัวอื่นมาตอบแล้วเนาะมา
ใช่
มาเติมเต็มให้เราเนาะ
อืม
หาตัวที่มันตอบโจทย์ให้เรา
เพราะฉะนั้นการใช้ชุดคู่หูเนี่ยก็คือหนึ่ง หนึ่งเลยนะคะ ก็อยากจะให้ใช้อย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ใช้ในในแต่ละวิกฤตของทุเรียนเนี่ยค่ะ คือมันจะสามารถดูแลได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าในแต่ละวิกฤตที่เจอเนี่ยก็อยากจะให้ปรึกษากับผู้ที่แนะนำนะคะว่าใช้แบบไหนมันถึงจะพ้นวิกฤตในช่วงนี้ไปได้นะคะ
อืมอืมคือวันนี้ต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกเนาะพี่ติ๋มต้องให้ต้นไม้เป็นคนบอกว่ามันเป็นยังไงต้อง
ใช่ค่ะ
ต้นต้นไม้เท่านั้นจะจะยืนยันได้ค่ะ
ทดลองด้วยตัวเอง ใช่ถึงจะเป็นคนบอกใช่ค่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่ติ๋มนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ค่
ที่
ติ๋ม
ะค่ะค่ะ
ที่เปิดโอกาสให้พวกเราได้มาถ่ายทำซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับเกษตรกรทั่วประเทศเลย
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวสวนทุเรียนแล้วก็มีสวนกล้วยด้วยนะครับ และที่สำคัญเห็นสัมภาษณ์พี่ติ๋มดีอย่างโน้นดีอย่างนี้ ต้องมีเคล็ดลับนะครับว่าต้องใช้อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอจะเห็นผลชัดเจนและแตกต่าง ช่วงนี้ก็ชวนเชิญเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ มาร่วมกันลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนกับคู่หูมหัศจรรย์ซึ่งตอนนี้มีหญิงเกษตรด้วย ท่านลองให้สมญานามว่าสามเกอร์เวอร์แพน
เออแพนใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าใช้แล้วเนี่ยจะสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งอะไรอื่นๆอีกสามตัวนี้ต้นไม้จะดีรากจะเดินดินจะดีจุลินทรีย์จะมีนะครับ ช่วงนี้เราทั้งสี่คนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ลาไปแล้วครับทุกท่านครับ สวัสดีครับ
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้
เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้